ฮือฮากันสุดๆค่ะหลังจากที่รถถังเอาชนะน็อกทาเครุบอสชาตรีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า การต่อสู้ครั้งต่อไปจะเป็นรถถังปะทะแฮกเกอร์ตี้ สาม ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เคยเจอกันมาแล้วถึง สอง รอบประมาณ หก ปีที่แล้วนะคะ แต่เดิมในไฟต์แรกที่พวกเขาเจอกันเนี่ยแฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์โลกมวยไทยฟลายเวทอยู่นะคะ แต่เขาพ่ายแพ้ให้กับรถถังค่ะ และครั้งที่สองแฮกเกอร์ตี้ก็มาเป็นผู้ท้าชิงนะคะ แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะรถถังไปได้ ต้องบอกว่าการต่อสู้ทั้งสองครั้งนั้นนะคะ มันเดือดมาก มันโหดมาก มันสนุกมากค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะ แอดแนะนำให้ทุกคนไปดูค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่แฮกเกอร์ตี้พ่ายให้กับรถถังเนี่ย เขาก็ได้ขยับขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทค่ะ และต้องบอกว่าเป็นการขยับรุ่นที่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ ได้ครองเข็มขัด สอง กติกา ซึ่งเป็นความฝันของนักมวยทุกๆคนเลยนะคะ แต่ก็น่าเสียดายค่ะ เพราะว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยได้เสียเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทไปให้กับซูเปอร์เล็กเมื่อไม่นานมาก่อนนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ เข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทว่างอยู่นะคะ เพราะว่าซูเปอร์เล็กเนี่ยตกตะชั่งในการต่อสู้กับนาบิล เพราะฉะนั้นเข็มขัดเดียวที่ตอนนี้แฮกเกอร์ตี้มีอยู่คือแชมป์โลกกติกาคิกบ็อกซิ่งค่ะ ส่วนทางด้านรถถังนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นแชมป์โลกมวยไทยฟลายเวทแล้ว เพราะว่าตกตะชั่งตอนที่เจอกับจาคอบสมิธค่ะ จริงๆ ทางวันก็ยังไม่ได้ประกาศนะคะ ว่าสรุปพวกเขาจะเจอกันในรุ่นไหนกติกาไหน แต่จากการโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียของทั้งรถถังและแฮกเกอร์ตี้นะคะ คู่นี้อาจจะเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งของรุ่นแบนตัมเวท มาค่ะทุกคนเดี๋ยวแอดจะพาไปส่องคอมเมนต์ว่าแฟนมวยเนี่ยว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าไฟต์ล่าสุดเนื้อตัวดีมากเลยครับ แล้วความเร็วเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ออกหมัดโคตรไวดูแทบไม่ทันหมัด หนึ่งสอง ก็โคตรเร็ว ทาเครุไม่มีสิทธิ์หลบเลยครับ หมัดเร็วมาก ออก ห้า หมัดโดนทุกหมัดจนน็อกถ้ารักษาความเร็วบวกหนักระดับนี้ โคตรโหดหาตัวจับไม่ได้แล้วครับ พิกัดนี้ เอฟ ซี ครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าจัดจัดครับทุบครั้งที่สาม คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าแฮกเกอร์ตี้ก็คือแฮกเกอร์ตี้มันมีจุดอ่อนตรงไหนก็ตรงนั้นแหละก็เหมือนเดิมบางถังเคยบอก คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าติดตามครับเอาให้หน้ามันยับไปเลยครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าไปล่าความฝันกลับมาครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าช่วงนี้รถถังเก่งแกร่งยากที่ใครจะเอาชนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าคู่ปรับตลอดกาล คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าจัดไปครับแต่ขอสัก สองสาม ยกนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าจัดไปครับบังตามคำขอของเขาให้มันรู้ว่าไผ่เป็นไผ่ไปเลยครับบัง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเดือดเดือดเลยครับบังจุดอ่อนที่เดิม คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าจัดไปชิงเข็มขัดแชมป์ว่างมวยไทยรุ่น หนึ่งสามห้า ปอนด์ขอเดือดเดือดนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าแสดงว่าจะขึ้นไปแบนตัมเวทใช่ไหมครับ เส้นนั้นไอ้เจ้ายางยืดก็แอบมองอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าร่างกายอาจจะฟิตเท่ากันแต่ผมเชื่ออย่างสนิทใจกรามกับจิตใจไอ้เกอร์ตี้เป็นรองอยู่หลายขุมอัดมันให้เลิกมวยไปเลยครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าลุยครับบังหนังม้วนเดิมมีให้เห็นครั้งที่สามแต่อย่าให้มีครั้งที่สี่คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ารถถังคือที่หนึ่งในใจผมครับ ในวันที่พี่ล้มผมเป็นกำลังใจให้พี่เสมอครับ เอฟ ซี พี่เสมอนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าไม่เอาแบบรอดูสามเดือนต่อยหนึ่งนาทีน็อกนะบัง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าสุดจริงครับคู่นี้ตามไปดูมาแล้วครับ สู้แบบไม่มีใครกลัวใครแลกได้แบบมีประสิทธิภาพมาก สู้ๆครับพี่ถัง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเส้นมวยไทยคงยากนะบังมีตัวบั๊กอย่างนาบิล อย่างซูเปอร์เล็กอยู่คิกบ็อกซิ่งนี่เอาเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าคู่นี้ชกกำไรของคนดูจริงๆครับ รอเชียร์นะครับ คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าขอเลยยกสองก่อนได้ไหมค่อยน็อกมันไม่สนุก คอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนคือแฟนมวยไทยมั่นใจมากว่ารถถังชนะอีกแน่นอน จบเหมือนเดิมม้วนเดิม จากจากที่แอดอ่านคอมเมนต์มานะคะ แฟนมวยหลายคนก็ถามกันนะคะว่า แล้วเจอกันในรุ่นไหนอย่างที่แอดแจ้งไปด้านบนค่ะ รถถังบอกว่าอยากได้เข็มขัดของแฮกเกอร์ตี้ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงมากๆว่าคู่นี้น่าจะเจอกันในรุ่นแบนตัมเวทและน่าจะเป็นการชิงเข็มขัดเส้นเดียวที่แฮกเกอร์ตี้มีอยู่คือกติกาคิกบ็อกซิ่งค่ะสำหรับแอดนะคะ คิดว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะจบเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ดูถูกแฮกเกอร์ตี้ไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยเขาแข็งแรงขึ้นมากและเขาชินกับเวทนั้น ส่วนรถถังก็จะขยับขึ้นไป ซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับรถถัง แต่ว่าก็อย่างที่รถถังเคยพูดค่ะแฮกเกอร์ตี้คือแฮกเกอร์ตี้มีจุดอ่อนเหมือนเดิม และทุกๆคนคิดว่าไงคะถ้าคู่นี้เจอกันในรุ่นแบนตัมเวทกติกาคิกบ็อกซิ่งใครจะชนะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ